เอาจริงๆถ้าติดตามข่าวช่วงบ่ายๆเนี้ยก็ต้องทางช่องนี้แหละ
ค่ะ โอ้
นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อสมทนี่แหละเนาะ
ก็เป็นรายการที่พออยู่นานที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อืม
เอาไม่แต่เป็นรายการที่มีความน่าเชื่อถือและที่สำคัญเลยเอาแต่ข่าวดีๆมาบอกกันเพราะว่าในสังคมทุกวันนี้มันมีแต่ข่าวร้ายๆไง
ตอนนี้ ครับ เออ ใช่ใช่ใช่ครับเอาข่าวดีมาเป็นข่าวร้ายเอาข่าวร้ายมาเป็นข่าวดีก็ได้
ค่ะ
ใช่
นี่
เออ
คืออย่างวันนี้สิ่งที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเป็นวิธีการหารายได้ใน
ครับนี่นะ อ่า
อ้อ
โอ้ครับ
ยุคที่มันวิกฤตเศรษฐกิจที่ใครบอกว่าไม่ดี
ไม่ด
เออเออี
การทำมาค้าขายมันไม่คล่องตัว
ครับ
แล้วที่สำคัญเลยหลายคนวิ่งไปหาการค้าการขายบนโลกออนไลน์
ใช
อ๋อนั่นสิ่
แล้วก็ถูกหลอกจมทุนขาดทุนต่างๆเพราะฉะนั้น
อา
อืมครับ
ผมก็เลยศึกษาแล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าของแพลตฟอร์มออนไลน์รายหนึ่งที่ชื่อว่า Urich
ชื่อว่า มันคืออะไรครับพี่ต้นครับจู
นี่
เออ
ริตเนี่ย
มันเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือแบบนี้เลยครับ
อ๋อ
ค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
คือการซื้อขายออนไลน์คนไทยเรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่ครับตอนนี้มาแรงครับ
เพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ30 กว่าล้านเครื่องในประเทศไทยผมเชื่อว่าทุกคนต้อง
ค่ะ
อ่า
มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์
ครับ อืมอย่างนี้นะ
แน่นอนค่ะ
ฝากเอาไว้อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Urich ครับ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าสร้างรายได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
อืม อ๋อเอามันจะสร้างยังไงอ่ะพี่ต้นครับ
หลักการมันง่ายมากเลยครับคนที่ถนัดเรื่องการขายคุณไปขาย
เออ
อ๋
อ๋อ
คนที่ถนัดเรื่องการประชาสัมพันธ์คุณประชาสัมพันธ์ไป
อ
อืม
แล้ว Urich เขาจะทำหน้าที่ในการที่จะ รับรายการสั่งซื้อ
ครับ
ทำการแพ็คส่งสินค้าทำการเก็บเงิน
อ่า
แล้วคุณก็ได้ส่วนแบ่งของเงินเหล่านั้นกลับเข้าสู่
อ๋อ
อ๋อ
กระเป๋าของคุณเอง
อ้าว
คือพูดง่ายๆไม่ต้องลงทุน
อ๋อครับ
ทำงานด้วยเงินเพียง0 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ต้องสต๊อกของ
อืมครับ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเจ๊งเพราะว่าไม่ต้องกลัวเงินจมเราไม่ได้ลงทุนอะไร
เออ เออ
ถูกต้องเลยฝ้ายเพราะว่า
เออ
เออ
ปัญหาเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนเนี่ยพอเริ่มเฮ้ยมีช่องทางในการ
อ่า
อ
ขาย
ครับ
า
แต่เวลาจะขายเนี่ยต้องสต็อกสินค้าเอา
ยังไง
ใช
ไว้เพราะว่า
โอ
่
เจ้าของเขาบอกเลยถ้าคุณไม่สต็อกจำนวนเงินเท่า
้
อา
นี้คุณต้นทุนคุณก็สู้เขาไม่ได้
อ่า
ค่ะ
แล้วเวลาสต็อกพอนึกถึงรายการที่จะต้องสต็อกมันก็มีหลายๆ
ครับ
item มันมีหลายๆ SKU ต่างๆเอาผมยกตัวอย่างสกินแคร์
อืม
อา
เออครับ
ครีมถนอมผิวหรือว่า
ครีม
moisture โลชั่นทาผิวต่างๆมีทั้ง day cream night cream
ครับ
เยอะ
sunscreen
อ่า
มีทั้งทาตอนกลางวันตอนกลางคืนมีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
ค่ะ
ครับ
ต้องสต็อกกี่แบบ
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายที่กี่มากน้อย
เออครับ
แล้วมันมีวันหมดอายุอีก
เพราะว่าพวกนี้จะเป็นสินค้าที่มีอายุสั้นเพียงแค่2
ค่ะ
อืม
อืม
ปี
ครับ
นอกจากนั้นยังมีพวกกลุ่มอาหารเสริม
อ๋อครับ
ค่ะ
สต็อกเอาไว้พอขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆตอนแรกก็ทำท่าจะดีแต่พอท้ายๆวงจรเริ่ม
ความสวยงามอาหารเสริม อ่า
อับ
แน่นเออไปไม่ได้
เริ่มแน่น
ครับ
จมสต็อก
ค่ะ
อืม
จมทุนตัวเองสุดท้ายขาดทุนโดยที่ไม่รู้ตัว
เอ๊ะแสดงว่า
อ๋อ
Urich เนี่ยแก้ปัญหาให้เราหมดแล้วล่ะมัน
ครับ
เขาเป็นคนจัดการหา
ก็ง่าย
อา
สินค้าที่มีคุณภาพซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่าง
ค่ะ
อื
ดีแล้วเขาสกรีนเขากลั่นกรองมาแล้วว่ามันขายได้แน่
มครับ คุณภาพ เหรอครับ
อ๋อเขาเลือกสินค้าให้เราเลยเหรอคะ
ใช่
แล้วสินค้าที่ว่านี้ครับได้รับการรับรองจากภาครัฐด้วยไหม
มีมาตรฐานมีอย.ถ้าเป็นกลุ่มอาหารเสริม
อ๋
และที่สำคัญ
อ๋อ
อ
มีพรีเซนเตอร์เป็นดาราดัง
คือเชื่อถือได้อะ
อืมครับ
ๆคือพูดง่ายๆเขาให้เครื่องมือในการทำมาหากินกับเรา
ค่ะ
เออ
เราเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เริ่มต้นในการประชาสัมพันธ์เริ่มต้นในการขาย
อา อ๋อ
พอขายได้เสร็จเขาก็โอนเงินกลับเข้าสู่กระเป๋าเรา
เข้ามาหาเรา อืม
ขายเช้าตกเย็นเก็บเงินแล้วอ่ะ
โอ
แล้วไม่
้มา
อ๋อ
ต้องไปนั่งเก็บเงินด้วยนะเขาโอนเงินส่วนแบ่งมาให้เราเลยทันที
เร็วเลย เออ เข้าบัญชีเลย
อ๋อแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงทราบไหม
อ๋อครับ
เรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเข้าไปเจรจาต่อรองพูดคุยการสมัครเป็นสมาชิกคือผม
อืม ครับ
อ๋อ
อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องมือที่คุณใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
อา
ค่ะ
คุณสามารถทำการขายได้
ได้หมดอื
คุณสามารถสร้างรายได้มันได้ตลอดเวลา
ม ครับ เออ
คือโลกมันไม่ได้เปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นนะ
ครับถูกต้องครับอืม
พี่สุวิทย์ยังมีเลิกงาน5 โมงเย็นนะแต่คุณอยากจะขายตอนตี 2ก็ไม่มีใครว่า
อาๆก็ได้หมด 24 ชั่วโมงก็ได้หมดเลยอื
ถูกต้องคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้มันเป็นการอุดช่องโหว่ของการค้าการขาย
มครับ เออครับ
เรียกง่ายๆว่าโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหา
อา
Urich เนี่ยเขาพยายามที่จะแก้แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการค้าขายที่มันมีอุปสรรคทั้งหลาย
อื มครับ อา เออ
อืม